ไหนดี
โอ้ย
อ๋อ
เป็นงานเลี้ยงแบบจริงจังครั้งแรกในบ้านเลยก็ได้ครับผมก็เป็นธีม
อืม
วาย ทู เค แต่ไม่ตอนแรกเราแบบว่า
เออ
ไม่คิดว่าทุกคนจะแต่งตัวเต็มขนาดนั้น
ใช
เออ
เราก็แบบ mix and match ในแบบเสื้อผ้าในห้องของเราครับผม
่ครับ
เออ
คือเราไม่มีต่างคนต่างไม่มีใครรู้ใช่ไหมว่าใครจะใส่ชุดอะไร
เออ
ไม่รู้ไม่รู้เลยฮะวัน
กัน
ไม่รู้เลยครับ
นั้นก็เหมือนทำงานแล้วก็กลับไป แบบนี้แหละน่าจะพอได้อะไรเงี้ย
อ่
เออ
จ
า
พอมาถึงนี่ทุกคนโชว์
ริงๆผมเออ
skill หมดเลย
<chuckles>
<laughs> ตามธีมอะไรอย่างงี้
ใช่ผมก็แต่งตัวไม่ค่อยเป็นครับก็เห็นว่ามันอ่าเอาสีสุดฉูดฉาดหน่อยละกันก็เลยเอาสีสีเขียวครับ
เออ เออ
ใช่
บรรยากาศเป็นไงบ้างได้ข่าวพี่ออฟทุ่มทุนไปเยอะเหมือนกันแจกรางวัลกระหน่ำเลย
โอ้โห ก็ผมไม่ได้ครับ
ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกัน
เนี่ย จริงเอาแต่ว่า
จริงๆเรามีหวังไหมคะตอนแรกแบบเอ้ยแต่คู่แข่งเยอะคู่แข่งเยอะอยู่
มันเออเออ
อ๋อเขาเดินก้าวแรกเขาสุดอ๋อโอเคไม่ได้แน่
เออเออแต่หลายคนคนลุ้นคู่เราที่จะให้ได้รางวัลเยอะเหมือนกัน
เออ
ไม่อุ้ยแค่เข้าไปก็รู้แล้วว่าเราแพ้ครับผมเพราะว่ากาแฟเนี่ยทีมช่างหน้าเนี่ยได้รางวัล
อ้าวทำไม
costume ครับผม
อ๋อรางวัล
เออ
ใช่เขาแต่งเต็ม
costume รางวัล costume ไม่คาดหวังเลยครับแต่แบบรางวัลที่อ่าเด็กๆในบ้านดูมันดิจับกันอย่างเงี้ยครับแค่สำหรับเด็กๆก็ก็ยังไม่ได้ครับไม่ได้อะไรสักอย่างเลยครับ
เออ เออ เป็นเพราะว่าดวงเราไม่ดีป่ะหรือยังไงจริงๆหรือว่าเราเราทำงานมาเยอะดวงเราเราได้งานมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็น่าจะใช้ไปหมดแล้วแหละครับดวง
เอาใช้แต้มบุญไปหมดแล้ว
ใช้ไปหมดแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวเราต้องไปมูใหม่แล้ว
ปกติเวลาเวลาเวลาไปงานจะไปจับฉลากอะไรแบบนี้เคยได้รางวัลใหญ่ๆกับเขาบ้างไหมจริงเลย
อ๋อปีที่แล้วซีได้ iPhone ครับผม
อืม
ใช่ปีที่แล้วได้จากพี่ออฟครับผมจะมีแจกแบบว่าทุกคนกับแจก
อืม
น้องๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่
อ๋อผมไม่เคยได้อะไรเลยครับ
ไม่เคยเลยเหรอ ในในชีวิตตั้งแต่เป็นตั้งแต่เป็น
คือเราเป็นคนดวงแบบว่า
ดวงไม่
ทำไมหนู
ดวงไม่
ดวง
น้ำดาว
ค่อยดี
จับฉลาก
ไม่เคย
เหรอ
ไม่ค่อยได้เหรอ
ได้อะไรเลย
ตั้งแต่เด็กๆอย่างงานเอ่องานวันเด็กของโรงเรียนก็จะมีจับรางวัลครับเห็นคนอื่นได้รางวัลใหญ่กันเยอะแยะผมไม่เคยได้สักอย่างเลยครับ
นุ่นนิว เออ
เฮ้ยแต่มันแต่สนุกดีครับมันลุ้นดีเหมือนกัน
เออ
ใช่แต่ชอบครับ
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่รู้สึกว่าเราได้แบบ
เออได้กระชับ
ร่วมกิจกรรมหรืออะไรเงี้ย
ใช
เออ
มันสนุกนะเวลา
แต่
่
เออ
แต่รอบหน้า
ตื่นเต้นเวลาใครลุ้นอะไรเงี้ย
ต้องแต่งตัวให้เต็มกว่านี้ใช่ไหมคะเพราะว่าแพ้แล้ว
ได้ใช้เวลาด้วยกัน
ครั้งหน้าเดี๋ยวเจอแน่ครับผมไม่มีเวลาหาเสื้อผ้า เดี๋ยวพาหนูจับแต่งตัวด้วย
เอาแบบเวอร์ๆเลย
เออเรื่องระบำชาวเกาะไปเลย
ชอบ
ที่จริงเวลาเราไปงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ตัวแล้วเราจะเป็นคนดูดูเรื่องเสื้อผ้าเองไหมหรือว่าจะมีคนจัดเตรียมให้
จริงๆจริงๆก็ search reference แล้วก็แบบเตรียมเองครับแต่ไม่ได้มีเวลาเตรียมเลย
อืม
แต่จริงๆเวลาคุยก็ต้องคุยกันด้วยใช่ไหมว่าเอออยากจะแต่งกันประมาณไหนให้มันคู่กันอะไรอย่างงี้
ยังไงให้จะได้แมชกันอะไร
อ๋อ
อ๋อ
ครั้ง ครั้งล่าสุดไม่ได้คุยกันเลยเพราะว่าทำงานเสร็จก็เหมือนแบบกลับไปหลับ ตื่นมาแต่งตัวเลยอะไรเงี้ย
งานเลี้ยงใช่ไหม
งานเลี้ยงงานเลี้ยง
แต่ถ้าถ้างานหมายถึงงานปกติ
งาน
หมายถึงงาน
หรือว่างานเลี้ยง
ปกติ
ปกติ
เอางานปกติเหรอ
เออ
งานปกติก็คุยครับผมคุยครับว่า
เออ
match กันวันนี้ก็ match กันอยู่ครับผมเสื้อผ้า
ใช่ก็จะมีพี่สไตลิสต์ช่วยด้วย
อ่ามีมีทีมอะไรคอยช่วยอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะเรื่องงานช่วงที่อ่านออกงานติดติดทีๆกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะ
อะไรดี
อ๋อก็แต่ต้นปีวันที่หนึ่งถึงสี่ได้ได้ได้อยู่บ้านครับ
ได้
เออ
แต่พอหลังจากนั้นก็คือเจอกันบ่อยมากเลยนะ
ใช่ก็เจอกันบ่อยครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
อย่า อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
ใช่พี่ๆห้ามเบื่อกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอกันบ่อย
แสดงว่าไตรมาสแรกของเรานี่งานคือเต็มหมดแล้วทั้งทั้งทั้งสามเดือน
ก็
จริงๆปีนี้บินต่างประเทศบ่อยมากครับเพิ่งเพิ่งประกาศเดี๋ยวเดี๋ยวสิบสาม
อืม อืม
เดี๋ยวก็ไปไทเปแล้วก็เดือนอีกเดือนสี่แล้วกันใช่ไหม
อืม
มี
ไปไปญี่ปุ่นครับผมเออไป
มี น่าจะมีนา
มีมีนาจะไปญี่ปุ่นกับเกาหลีใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ครับก็เดือนนั้นอาจจะเป็นเดือนที่ได้อยู่ประเทศไทยน้อยนิดนึงครับ
อืม
ใช่
ใช่ก็จะบินต่างประเทศ
เหมือนแบบ ต่อกันเลยก็แบบไปทีเดียวเลย
อ่าอย่างช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยไปจะญี่ปุ่นกับเกาหลีสองสองงานนี้จะไปทำอะไรอ่ะทั้งสอง
เป็น
เป็นงานอะไร
อ๋อไปเป็น fan meet ครับผมเป็น
อืม
fan meet ครับผม
อ๋อ
แฟนมีตที่
แล้วก็ อุ๊ยครับ
เอออุ้ยอุ้ย
ก็ ก็อาจจะทำคอนเทนต์หรือว่ามีมีงานอื่นเข้ามาด้วยครับผมก็รอติดตามกันแล้วก็คนไทยคนไทย
คุณไทย
คนไทยอย่าเพิ่งน้อยใจคนไทยอย่าเพิ่งน้อยใจก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะประกาศ
ไม่ใช่นะเออ
meeting ของ Cutie Pie ครับผม
อืมอืมอืม
ใช่ fan meet Cutie Pie
ใช่ครับว่าเดี๋ยวก็จะมีมีตเอ่อของคอนเสิร์ต
แต่
ใช่
ของหนูกับเฮียด้วยครับใช่
ไม่
เยอะจังเลยอ่ะหนูพอพูดเราเยอะมากเลยเนาะ
เยอะ
เออ
อืม
ก็
แสดงว่า
อืม
แสดงว่าปีนี้ทั้งปีก็โอกาสปีนี้จะได้พักก็คือยังน้อยเหมือนเดิม
อาจจะน้อยกว่าเดิมได้ไหมคะ
ก็ทำ
เออ
ก็ทำเรื่อยๆแหละครับแล้วก็
ทำเรื่อยๆ
เออ
<laughs> จะมีเวลาพักอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่แต่มีเวลามากกว่าปีที่แล้วครับ
เออ
เพราะว่าซีรีส์ยังไม่ไม่ on ซีรีส์ยังไม่ได้ต้องแบบว่าฝึกขนาดนั้นครับผมก็ผ่าน
เออ เออ แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวซีรีส์เปิดกล้องขึ้นมาจะยิ่งทำให้คิวงานเรายิ่งเยอะขึ้นหรือเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ก็เกี่ยวครับก็นิดหน่อยครับผมของหนูก็ติดด้วยเออถ่ายอันนี้ยังไม่เสร็จแฟนดอม
อืม เออ
อีกเรื่องหนึ่งใช่ครับเรื่องภารกิจลับฉบับแฟนดอมครับแต่อีกไม่นานเดี๋ยวก็จบแล้วแหละครับยังช่วงนี้ก็ได้พักครับเมื่อเช้าก็ตื่นตั้งเที่ยงเนี่ย
อืม อืม อ๋อ
อ่าได้พัก
แล้ว
<laughs> ตื่นเที่ยงครับ
ถือว่าพักผ่อน
พักคือการนอน
แต่เดี๋ยววัน
เหมือนเฮียเลยตื่น
เลยนะ
ใช่ครับนอนนอนเลย
เที่ยงเนี่ย
แต่วันศุกร์เดี๋ยวน้องนิวนิวก็ออกงานคนเดียวอย่างนี้มันจะเหงาเหงาไหมคะปกติจะแบบคู่กับพี่ซีตลอด
งานเที่ยวอีกเออ
ไม่เหงาหรอก
ก็เหงาครับปกติไปไหนก็ไปงานกับเฮียตลอด
เออ
ไปงานคนเดียวก็จะเหงาเหงาหน่อยครับแต่ว่าเดี๋ยวก็มีเฮียให้กำลังใจอยู่แล้วแหละ
แต่ก็เหงาจริงเวลาไปคนเดียว
ก็เหงาอยู่
เมื่อกี้ขนาดเดินแบบข้ามไปดอกเอาหนูเอาไม่ได้ไปพร้อมกันหรอเอาถ่ายคนเดียว
คือมันต้องตัวติดกันตลอดเวลาใช่ไหมคะแบบเอ้ยไม่ได้
มันมันมันชินแล้วมันอยู่ด้วยกันตลอดครับผมใช่
เออมัน
ใช่ครับอยู่กับเฮียก็จะอุ่นใจกว่า
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทั้ง fan meet ซี-นุนิวแล้วก็ Cutie Pie ค่ะสเกลจะใหญ่แค่ไหน
อ๋อแฟนมีตคิวตี้พายกับคอนเสิร์ตของ
โอ้ผมว่าคอนเสิร์ตของซี-นุนิวต้องอุ้ยก็ต้องแบบว่ายิ่งกว่า
หนูกับเฮีย
NuNew Magic Day ซีมีโชว์เนาะมันต้องมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจตอนนี้ก็แบบ
น่าจะ ใช่เซอร์ไพรส์กว่า
เขาเรียกอะไรพี่ออฟจริงๆก็ปล่อยให้แบบเอออยากโชว์แบบไหนสไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับส่วนแฟนมีตคิวตี้พายก็คิดว่าน่าจะประมาณ
ใช่
ดี เอ็ม ดี Land ใช่ไหมครับ
น่าจะเหมือน ดี เอ็ม ดี Land
ใช่ครับน่าจะประมาณ ดี เอ็ม ดี Land
พี่ออฟมีแบบว่าเผยไว้ยังว่าให้ให้เราเตรียมอะไรไว้หรือว่าจะจัดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือยังให้ให้คิดฮะแต่ยังไม่รู้ว่าสถานที่จัดที่ไหนแต่ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ครับตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่า Cutie Pie อยากจัดแล้วเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่ง on ตอนพิเศษด้วยเหมือนแบบเป็นการขอบคุณแฟนๆแล้วก็ได้ฝึกความสามารถของเราด้วยแล้วก็แบบมาเจอกันได้ enjoy กับว่า fan meet ด้วยกันด้วยกับคนอื่นด้วย
อืมอีกไม่นานครับคิดว่าในไตรมาสแรกนี่แหละครับ
แล้วจะมีแบบว่าเอ่อร้องลูกทุ่งไปแล้วเนอะจะมีสไตล์ไหนที่อยากทำกันอีกไหมคะสองคน
เออหนูร้องเพลงลูกทุ่งก็ดีนะ
โอ้แต่ว่าไม่เคยร้องเพลงลูกทุ่งบนแบบ คอนเสิร์ตหรือว่า fan meet มาก่อนเลยครับไม่รู้ว่าครั้งนี้จะมีหรือเปล่าครับแต่ว่าอยากเหมือนกัน
เพลงเดี่ยวแล้วกันหนู <laughs> ให้เฮียร้องลูกทุ่งเป็นแดนเซอร์แล้วกัน
แล้วแบบแนวอื่นอะไรอย่างนี้อีกไหมคะแนวอื่นอะไรอย่างนี้
แนวอื่น
ต้องลองฝึกดูอะเนาะ
ไม่แน่ใจเลยครับแนวอื่นแต่ถ้าแนวอื่นแนวร็อกเราก็ยังไม่เคยร้อง
เออต้องลอง อยากอยากอยาก
เออใช่ไหม
เฮียอยากร้องแนวร็อกแบบ เออ
อย่างนี้เลย
แบบว่าใช้เสียงแบบเต็มพลัง
ใช่ครับ
ท้าทายความสามารถหนู
น่าจะสนุกครับ
โอเคฝากค่ะฝากให้แฟนติดตามด้วยเลยค่ะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ครับอ๋อฝากก็ ครับ <laughs> ฝากซี-นุนิวด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Cutie Pie ตอนพิเศษด้วยนะครับ Cutie Pie to You ตอนนี้ก็ on air ไปแล้วหนึ่ง อี พี ครับก็ on air ทุกวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มทางช่อง YouTube Mandee Channel นะครับแล้วก็มะรืนนี้วันศุกร์แล้วก็ อี พี สองก็จะ on แล้วครับก็ฝากทุกคนด้วยครับ
ใช่ครับผมก็ฝาก โอ เอส ที รักก็รักดิด้วยนะครับของ โอ เอส ที ของ Cutie Pie ทู You นะครับผมแล้วก็มีเพลงมาเซอร์ไพรส์ทุกคนหลายเพลงเลยครับก็รอติดตามกันว่าจะอยู่ใน อี พี ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากซี-นุนิวกับ วาจาด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากที่
ได้ครับ
support ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะอ่ะพี่ถ่ายรูปก่อนเลย
ขอบคุณครับ